โอเคครับ
เอาอีกแล้ว
อ่า ก็สรุปว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ต่อนะครับจะมีปัญหา
ไม่ทำ
น่าจะมีปัญหาที่ control นะครับตัวนี้ เพราะว่าเวลาตัดด้านนอกนะครับ ตัดด้านนอกเอ่อตัดทั้งคอมเพรสเซอร์และตัดทั้งพัดลมคอยคอยร้อนนะครับ ให้หนูแกะดู อ่ะอย่างนี้เราลื้อเลยครับให้หนู
อืม คืออะไร
เอาฟิลเตอร์ออกเดี๋ยวปิดแอร์ รีโมทปิดแอร์กัน หรือแผง control มาดูครับ มีปัญหาเทอร์โมมิเตอร์หรือเปล่านะ โอเคปิดเบรกเกอร์นะครับ ฟิลเตอร์ออกเลยนะครับ โอเคทำหน้าที่ให้ช่างโนนะครับ show off เลยนะ
รอด้วย ถ่ายเดิมอะไร
อ่า อ้าวรื้อท่านนี่รื้อฝาครอบนี่เฉย เออเดี๋ยวตัวนี้นี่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 จะมีตรงนี้อ่ะ นี่เกียวปล่อยนี่นี่นี่สามตัวด้านหน้านะเหมือนกัน
ตัวนี้ไม่เคยทำด้วย อืม
นั่นแหละ
อืมทำ
อ่า
มันแอร์แขวน
แขวนเลย นั่นแหละสามตัวอ่า ดูว่า
เรื่องไม่เหมือนกันนะ
อาการไม่น่าจะใช่คอมเพรสเซอร์มีปัญหา น่าจะเป็น control มีปัญหา ต้องวิเคราะห์อาการดีฮะตอนนี้ เมื่อกี้ให้ช่างหนูนั่งเฝ้าดูแล้วนะครับ
อะไร
ช่างหนูเข้ามาปุ๊บตัดทันที นั่งเฝ้าข้างนอกไม่ตัด <laughs> กลัวรัศมีช่าง นั่งข้างนอกตั้งนานไม่ตัดเข้ามาปุ๊บตัดเลย <laughs> บอกแล้วท่านนั่งเฝ้ามันไม่ตัดเชื่อยัง
เป็นอะไรนะรู้อ่ะ
<laughs> ต้องมีอะไร <laughs> หนูต้องมีอะไร เกี่ยวปล่อยไม่ยอมลด
หลุดก็หลุดเลยคันนี้
โอเค ค่อยๆง้างฝากมา ปัญหาท่อน้ำทิ้งเดี๋ยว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 แป๊บนึง
มีอีกเนี่ย
มีด้านข้างเหรอ เดี๋ยวดูด้านหลังมีป่ะ ไม่น่ามีนะดึงอ๋อนี่ด้านหลังสองตัวท่าน
ว่าฝั่งนี้มันต้องล็อก
อ่าอ่าด้านหลังมีสองตัว
บอกแล้ว
ตรงกลางนี่อีกสองตัวท่าน ตรงกลางเนี่ย อ่าด้านหลังอีกสองตัวนะครับ ที่ต้องวันวันขอถังถังเปล่าหน่อยรองน้ำอะครับ
นี่นี่เอานี่เอานี่นี่
อ่าอ่าพอมีถังไหมครับ
นี่นี่นี่ตรงนี้
นี่
คนออกไป
อ๋อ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 โอเค
เอาเลย
โอเคครับ ให้ช่างดู
เอานี้ใช้ไปก่อน
ต้องถอดรูน้ำทิ้ง เพราะมันจะติดสายยางตรงนี้น้ำทิ้งอยู่นะ หมดยังสี่ตัว
ในอีกสองตัว
นี่ข้างหลังนี่อีกตัวนึงตัวนี้อ่ะ
เหรอ
เอายัง
ยัง
เนี่ยอยู่ใต้สายยางนี่แหละ อ่าแล้วก็ตัวนั้นอีกตัวนึง
มันเดินแอบไปอย่างนี้
เออแอบอยู่แอบแอบอยู่
ไม่เคยถอดในหาตาตั้งมันเลยนะ
ครับ
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเลย
เออ
อ่า
ทำอีกรุ่นมาเจออีกรุ่นหนึ่ง
ออกไปลองระวังมันหล่นลงมานะครับคราวนี้ เดี๋ยวยกไว้หน่อยโอ้ไข่ควงก็จะหล่นออกควง อ่านี่ตัว ต้องเตรียมไอ้ ถอดรูน้ำเที่ยงอีกนะครับเรื่องเรื่อง
อ๋อเนี่ย
อ๋อใจเย็นหน่อย เกี่ยวหวานหมดยัง
นั่น
เออไม่เป็นไรมันจะชอบหล่นนี้แหละ อ่ะยกยกลงกัน หมดแล้วมั้งอ่ะ นั่นแหละโอเคยกมานะครับยกมาใจเย็น
น้ำ
อ่ะ มาเตรียมถังแล้วครับเตรียมถังแล้ว มีน้ำไหม
โอ้โหมีเต็มเลย
นะ อะไรไม่เต็มแหม การคูเล็ก
ไม่มีสักหยด
มีคูเล็กน้อยมันยังไม่ได้เปิดนานท่านมันก็มันจะตัด ตัดขนาดนี้มันจะเย็นมาจากไหนล่ะ
ไม่แล้วเราไม่ได้เปิด
เออไม่ได้เปิดใช้อยู่ อ่ะเชนูแกะฝาครอบออกมา ฝาครอบเอาสาย thermo ออกมาดูลายปิ้นมา เอาปิ้นวงจรมาล้างนี่อยู่นี่อยู่นี่ฝั่งนี้นี่นี่
เดี๋ยว
ฝั่งนี้นี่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 เกียร์ปล่อยจะมีเกียร์ปล่อยอยู่ข้างบนตัวนึง บนสุดๆนะ หรือว่าดึงออกได้เลย
ไม่รู้
เอาดึง thermo ออกแล้วนะออกได้เลยมั้งติดเทปกาวเฉยๆ thermo ออกอ่าอ่า thermo ออกอ่าแล้ว โอเคอ่าแกะเทปกาว นี่เอาให้มันแปะได้อีกรอบหนึ่งสิท่านเรียบร้อย
แปะไงอีกรอบ
อ่าไม่ได้ไม่ได้กดไว้เฉยหรอกมีล็อกอยู่
ขาดหมดแล้ว
อ่าอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่าแกะ
ไอ้พวกนี้ โอ้โหทำไมมันแปะอย่างเงี้ย
เอาเอาแปะนั่นแหละ ดึงมาได้เลย เป็นฝาครอบเฉย ฉีกขาดก็ดึงออกได้เลย ดึงลงมาตรงๆไม่เฉยนี่แหละ ติดเทปนะครับเทปเท่าโอเคนั่นแหละนั่นแหละเลื่อนค่อยๆเลื่อนลง เลื่อนลงมาตรงๆนั่นแหละอ่าออกข้างบนก่อนโอเค มีชุด control อยู่ อืม มา หน้าที่ช่างแมวแล้วมั้งอ่ะ
ไปแล้วขึ้นไปเถอะ
<laughs> ออกขึ้นไป ส่งต่อหน้าที่ ช่างดู ไอ้ควงลง โดนหัว นี่ครับ อ๋อตอนนี้ยังมีแผง control อยู่นี่ เดี๋ยวนะมียึดไว้หรือเปล่า สาย control ต่างๆอย่างนี้นะ
สายโยเยะ
อืม อันนี้เขาก็ไม่เสียบด้วย ฟอกอากาศ
ฟ้องอันนี้หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เราปริ้นวงจรออกมากัน โอ้นี่มีคราบน้ำ โอ้คราบฝุ่นเยอะ ไม่มีรอยเลยนะ เดี๋ยวเอา thermo มาวิเคราะห์กัน
หมอบัสดูดิ
อืม thermo มา นี่มันก็ดันซ็อกเก็ตหน่อย อืม อืมนะ ดู thermo ค่าเท่าไหร่ ใช้หน่วยดิจิตอลมาเยอะ
มา
อืมเดี๋ยวมิเตอร์เข็มกันมิเตอร์ไอของท่านเสียบเข้าไม่ได้ โอเค มาดูก่อนค่ารุ่นนี้ค่าเท่าไหร่นะกี่ K นะครับ
เขียนบอกว่า
เป็น ไม่บอกอีกแล้วค่า เป็นเบอร์ห้าศูนย์สอง เอ ที ขีด ไอ ไอ นะครับตัวนี้ที่ขีด thermo เทอร์มิเตอร์แต่สามารถ ค่า K เท่ากันหรือใกล้เคียงกันก็ใช้กันได้แล้วล่ะ เดี๋ยวลองใช้วัดดูนะ เงาว่ามันล้วนๆนะครับ ตั้งให้ หนึ่ง เค แล้วกันนะครับ
อยู่ตรงน้ำแข็งอ่ะ
อืม สามารถ หนึ่ง เค ขึ้นอยู่แล้ว จิ้มวัดนิดนึงนะครับ ภาพ เท่าไหร่ มิเตอร์เราเป็นอะไรวะเนี่ยมองมอง เห็นไหม <laughs> ที่สำคัญมองมองโดนกาวเนี่ย
กาวที่ไหน
ห้า
เป็นกาวอะไรวะเนี่ย
สี่ สี่ เค ประมาณ
สี่เค
ประมาณ สี่ เค แหละ เดี๋ยวลองดูกัน กระเป๋าช่างแมวที่ไหน ในกระเป๋าดูกัน
ของตู้แช่ เจ็ดเค
อืมมีรายค่าเดี๋ยว ดูที่มีเดี๋ยวดูที่มีติดในกระเป๋ามานะครับ
ของตู้เย็น ห้าเค
เป็นค่าอะไร
แอร์แต่ละรุ่น เค ไม่เท่ากัน
อืม
ใกล้เคียงกัน
เคียงกันได้บางรุ่นมันมีปรับ วี อาร์ เดี๋ยววัดตัวนี้ที่ติดมากับที่เค
ใกล้เคียงกัน
อ่าเท่ากันนะฮะ สี่ เค เหมือนกันนะครับ เท่ากันนะครับ ใช่ไหมก็จะต้องตัดสายเลยนะครับ คีมตัด ตัดเลยแล้วกัน ตัดต่อเลยนะครับ ไปร้อยกันเอาตีร้อยร้อยตัวนี้กัน สายยาวหน่อยไม่เป็นไรนะ โอเค ตัวนี้ต่อเส้นไหนก็ได้นะครับ มีบวกมีลบนะครับ ต่อนะ ใส่ท่อหดกันนะฮะ
ปิดไปแล้วก่อน
อืมอืม
แรงไง
อืม
ร้อนไม่ทันเลย
หยุดหยุดภาพก่อนนะฮะ